มันแข้วออกเบิดแฮงยากกว่าเก่าบาด <laughs> แม่นบ่แม่ปุ้น <laughs> มีได้แคะได้ยิ้มแข้วก็ยังไคกว่าบ่มีเนาะ <laughs> สารพัดแล้ว โอ้ ถ้าได้แข้วออกไปก็ส่ำกำบังหน้ารถมันออกเนาะ <laughs> เฮ็ดโกโวอยู่นั่นแหละ สมัยก่อนเคยอยู่กับครูบาอาจารย์ก็จากเพิ่นมา ก็บ่ได้เห็นดนนะ บ่ได้เห็นเพิ่นดน ไปพ้ออยู่งานบาด เกิดความสงสัยนะ เหลียวไปทางหน้าเห็นเพิ่น แม่นเพิ่นอยู่บ่ แข้วหน้าแข้วออกนี่มันเฮ็ดให้คนเปลี่ยนรูปโฉมหน้าใหม่หลายเติบเดะ จนเบิ่งทางหนึ่งก็จั่งคือ เบิ่งจั่งหนึ่งคือจั่งบ่คือ แข้วเพิ่นมันออกเบิดนะ โอ้ ว่ามันธรรมดาตั๊วนี่ <laughs> ฉันข้าวแล้วยังลองเช็กเบิ่งเครื่องเสียง เช็กบ่ได้ก็ฮอดเรื่องทวีเท่านั้นแหล้ว ก็ลงไปให้ช่างเบิ่งนั่นตั่ว เสียงเข้าออกบ่ได้ คือสายลำโพงมันมีปัญหา เมื่อวานนี่ก็กุกกักกักนะ เครื่องใช้ไม้สอย มันก็ผุพังไป เสื่อมโทรมไปตามกาลตามเวลาตามสมัยมันนั่นแหละ รูปพรรณสัณฐานอิหยังคือกัน วัดวาอารามคือกัน ตัวสร้างใหม่ก็บ่ทันแล้ว ตัวเก่าก็ผุพังไปนำ ไผสิซ่อมสิหยังมันก็ว่าไป เพิ่นยังว่าบูรณะปฏิสังขรณ์ บูรณะปฏิสังขรณ์ ซ่อมแซมดูแลไป อันใดมันผุพังก็ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาไป ตามกาลตามเวลาตามสมัยมัน คุมื้อนี้ของใหม่ๆก็หลายของเก่าก็เวลาไปซ่อมมาก็จักสิมีอะไหล่มีหยังมันหรือบ่ดอกนะ มันมาโฮมกันจั่งซี้ล่ะ ก็เบิ่งใจเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของไปนำภาวนาไปนำเข้าอกเข้าใจไปนำ ดูแลใจเจ้าของนี่ล่ะมันสำคัญ ดูแลใจเจ้าของได้ก็ดูแลใจผู้อื่นได้นำ เพราะว่าใจเรามันก็บ่มักของขี้ร้าย ใจผู้อื่นก็สิบ่มักของขี้ร้ายคือกันนะ เบิ่งไปภาวนาไป บ่ให้มันมีอิหยังมาแพร่งพรายนะ ให้ใจขุ่นมัวเศร้าหมอง มันก็อยู่เป็นสุขเท่านั้นแหล้ว บ้านเมืองกูมื้อนี้ให้มันแฮ่งวิปริตผิดแปลกไป จักสิว่าจั่งใด ผู้มีหน้าที่ก็บ่ไปดูแล ผู้บ่มีหน้าที่เพิ่นออกไปตรวจสอบผู้นั้น ออกไปตรวจสอบผู้นี้ มาคิดอยู่ พวกมากลากไป คนคุมื้อนี้เขาเกรง เกรงพวกมีชื่อมีเสียงเขาเนาะ ยูทูบปอกทูบเบอร์ เป็นตัวชี้นำสังคมและทุกมื้อนี้ ทำเอาสื่อสารมวลชนมวลนี่ไปใช้ในทางที่บ่เป็นประโยชน์ ล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิของผู้อื่น ในหลักพุทธศาสนาเพิ่นเว้าไว้ บ่ให้ล่วงละเมิด ล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิของผู้อื่นน่ะนะ ให้มีความเกรงอกเกรงใจ ผู้เฒ่าโบราณเราก็สอนบอกกันด้วยกัน ให้มีความเกรงอกเกรงใจกัน บอกกล่าวกัน มีคุมื้อนี้ไผก็จ่มแต่ว่าพุทธศาสนามันเสื่อม บ่แม่นดอกพุทธศาสนาบ่เสื่อมดอก โอ้ย กราบแต่พระพุทธกับพระธรรมเท่านั้นล่ะ พระสงฆ์บ่กราบดอกเพิ่นว่า <laughs> ไปถามหลวงพ่อ หลวงพ่อ พระ ผมไม่กราบแล้วล่ะทุกวันนี้พระสงฆ์ของมาถวายหลวงพ่อ ผมกราบแต่ พระพุทธพระธรรมเท่านั้นแหละ อ้าว โยมพูดอย่างนี้โยมก็ไม่ ศรัทธา อาตมาดิ <laughs> อ้าวศรัทธาหลวงพ่ออยู่ <laughs> อ้าว ศรัทธายังไงโยมว่าโยมไม่กราบพระสงฆ์ ยกเว้นหลวงพ่อมันเว้นได้ยังไง อาตมาก็เป็นพระสงฆ์ โยมเคยเห็นเขาทำบ่อ ทำ ขุดทองบ่อทองไหมล่ะ เขาทำยังไงเขาก็ เอามาร่อนออก ตัวไหนเป็นทองเขาก็เอาตัวไหนเป็นเศษหินเศษดินก็ร่อนทิ้งไป พระเราก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ได้ออกมาจากผู้บทกิเลสบทตัณหาสิ้นอาสวะไขที่ไหนล่ะ ก็ออกมาจากลูกชาวบ้านออกมาจากคนมีกิเลสนี่แหละ โยมลองคิดดูซิว่าดินกับทองอันไหนมันมากกว่ากัน ดินมากกว่าครับหลวงพ่อ <laughs> ทองมันน้อยกว่า นี่ก็เหมือนกันนั่นแหละเอาลูกชาวบ้านมาบวชเป็นพระเนาะ กิเลสมันก็มีคือกัน บ่ได้ออกมาจากผู้เบิดกิเลสเบิด สิ้นอาสวะ ของดีมันก็มีก็มาหล่อนเอาพระธรรมวินัยแล้วมาหล่อนออก ทำกันนั่นแหละตัวสิรอดมาเป็นพระได้ ตัวสิรอดมาเป็นพระได้ก็บ่ธรรมดาปานใด ตัวเป็นหินเป็นกรวดก็ทิ้งไปแต่ทีละ บางทีคนก็บ่รู้จักเจ้าของคือกันนั่นแหละ อยากให้แต่พระดี เวลาเขามาหาพระก็บ่ได้ปฏิบัติตามศีลตามธรรมอิหยังก็เบิ่งเจ้าของนี่แหละศีลห้ามีส่ำใดน้อเพิ่นพาสวด พาสมาทานอยู่เรื่อยๆ เห็นอยู่จั่งซั้นนะมันก็สิเกิดประโยชน์เกิดคุณขึ้นมาได้คือกัน แต่บ่เห็นก็ลำบากคือกันนะของหมู่นี้ก็ได้นะ เพราะว่าทุก หน่วยงานองค์กรสถาบันใดก็มีทั้งปะปนกันนะคนในโลกนี่ มันก็อยากได้ดีเบิดนะแต่ว่ามันก็ทน ความลำบากบ่ได้ อยากมีเงินบ่อยากทำงานก็ไปปล้นไปลักเขาจั่งซี้เป็นต้น ผู้บวชเข้ามาในพุทธศาสนาคือกันนั่นล่ะ พระดีมันก็บ่หลายดอก แต่มันเฮ็ดให้คนทั้งหลายคนที่รู้จักนี่เกิดความสุข เกิดความสบาย สุขใจสบายใจนะ อยู่ใกล้พระดีมีความมั่นอกมั่นใจสอนบอกกล่าวให้เข้าไปถึงในทางพระรัตนตรัยเป็นที่เพิ่งเป็นที่พึ่งพิงให้มันได้ทั้งจิตทั้งใจนะ บ่ได้สอนกันไปทางอื่น พิจารณาหาเอาแบบนี้ แต่ว่าเฮาก็โอ้ย เห็นพระ โอ้ย ลางเที่ยเห็นบ่ ซุมื้อนี้มันดังง่ายเดะ คือหลวงพ่อเว้าให้ฟังเรื่อยๆ แต่ก่อนต้องมีปากกาเขียนเชียร์กัน นักเขียนก็เขียนเชียร์กันขึ้นมา ในโลกทิพย์ ในโลกมหัศจรรย์หมู่นั้น <laughs> คุมื้อนี้มันมีสมัยใหม่ มันมีโทรศัพท์ มีสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โลกโซเชียล เอาแล้วเชียร์กันขึ้นมาเห็นบ่ เอ้า โอ้ย อันซ้อนหลายพระมีชื่อมีเสียงดังไป บ่พอคราวก็สึกไป บ่พอคราวก็มีข่าวก็ไม่ออกไม่ตน ไปจั่งซั้นติล่ะ อันถ้าจิตใจเฮาไปถึงพระอยู่หั่น มันก็เสียใจติล่ะบาด โพดพุทธศาสนาเสื่อม บ่เข้าดอกวัด มันก็เป็นมาจั่งซี้ บ่เพิ่งเป็นเด้ ครั้งพุทธกาลก็เป็น อดีตก่อนหน้าเฮานี่ก็เป็นในบ้านเฮา อดีตพระดังๆ แล้วก็ล้มครึ้ม ล้มครึ้มลงมาอยู่ บ่ว่าสมัยใดก็มีอยู่จั่งซั้นล่ะ พระมีชื่อมีเสียงแหน่ โอ้ย คนมักเห็น อดีตพระนิกร อดีตพระหลวงปู่เณรคำนะ สมัยแต่กี้ สิว่าจั่งใด เกิดเป็นข่าวเป็นข่าวกันขึ้นมา คนแห่แหนกันเบิดบ้านเบิดเมืองเด้อ เคี้ยวหมากก็บ่ได้เอาถิ่มขี้มัน สิว่าจั่งใด โอ้ย ก็แมงวันเนาะ ก็ไปตอมของเน่าของเหม็นนั่นแหละ ของหอมของดีมันสิมาใกล้แมงวัน ครูบาอาจารย์ ผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทรงข้อวัตรพระวินัยไว้ก็หลาย เพิ่นนั่นอวดอ้างบ่ได้ดอก พระธรรมวินัยบ่ให้ไปอวดไปอ้างดอก เพิ่นก็อยู่เงียบๆ ประพฤติปฏิบัติกันไป เฮาหั้นบ่มักแล้วแบบนั้น มักไปทรงใหม่ ไปทรงใหม่จั่งซี้ ว่าจั่งใด หลวงพ่อข้าก็ล้มครึ้ม ล้มครึ้มลง <laughs> มันฐานมันบ่มั่นคงนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะเพิ่นเว้าเรื่องพระธรรมวินัยเด้ เพิ่นบ่ได้สอนให้พระไปเว้าเก่งเทศเก่งอิหยังดอกเพิ่นสอนเรื่องให้รักษาข้อวัตรปฏิบัติ รักษาสิกขาบทน้อยๆเล็กๆอย่าไปสิไปประมาทเลินเล่อให้เอาใจใส่ ดูแล คิดเห็นข้าวน้ำปลา ข้าวน้ำท่ามปลาญาติโยมมาถวายมาให้ฉันมื้อละเทื่อเท่านั้นละ อย่าให้เขามีความผิดหวังเสียใจในการแสดงออกการกระทำของเฮานั่นนะ เมื่อคิดได้จังซี่เสียใจในก็สำรวมในไตรสิกขาสำรวมในพระวินัย สำรวมกายวาจาใจน้อมก็หาหลักพระธรรมวินัยแนวใดเพิ่นห้ามก็อย่าไปล่วงละเมิด แนวใดเพิ่นอนุญาตก็เฮ็ดปฏิบัติไป เพราะนั้นแล้วเรื่องมันพุทธศาสนา มันก็มีซ้ำนี่แหละมันสิมีหยังไปมากกว่านี้ ปฏิบัติบ่ได้สลับซับซ้อนอิหยังดอก ข่มจิตข่มใจเจ้าของไว้ มันจังสิทะเยอทะยาน ให้แต่ศีลเขาอยู่เรื่อยกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีบัดนี้ว่า โทรศัพท์ไปคุยแต่เมียแม่ เขาเจ้าอยู่เรื่อย <laughs> สิว่าจังได๋ล่ะเพิ่นว่าเห็นบ่ พระจีบเมียชาวบ้าน เฮ็ดจังได๋ล่ะ โอ้ยโลกมันเนาะ ย้อนหยังย้อน ทนต่อความสุขบ่ได้ทนต่อความลำบากบ่ได้ ไปเฮ็ดจังซี่สุขมันสิมากขึ้นน้อ ไปจังซี่เฮาก็สิสบายขึ้นน้อ มันเกิดจากหยังเกิดการจากการคลุกคลีกันนั่นล่ะ คลุกคลีพูดคุยกันบ่รู้จักเว้นจักเช้าบ่รู้จักแลงจักงาย โอ้ยคุยกันอยู่จังซั่น เฮาก็ ละออกแล้วของม่วนนี่ หัวซ่านำมันอีหยัง สิไปเอาซ้ำนี่บ่บวชเข้ามาแล้วทิ้งออกมาแล้วทิ้งวัยออกมาแล้ว ทิ้งอายุออกไปแล้ว อายุมันก็ลดหน้าไปเรื่อยลดหน้าไปเรื่อยสิถอยกลับมามีอายุคือเก่ามันก็บ่ได้แล้ว ก็บ่คิดเบิ่งเจ้าของ ข้าวน้ำท่ามปลาเงินทองเงินหาเงินสิบ เขาเอามาทำมาสร้างเฮ็ดเสร็จ นั่นเฮ็ดนี่ซอยเจ้าของสิไปทรยศจั่งใดเป็น ก็เบิ่งใจเจ้าของเบิ่งไปซั่นเถอะ ข่มมันไว้ซั่นติ สิว่าจั่งใด พิจารณารู้จักใจเจ้าของไว้ ตัวสิว่าจั่งใด ยังว่าถามโยมอยู่ ไปปฏิบัติธรรมมาหลายๆหม้อง มันเป็นจั่งใดเรื่องระเบียบเรื่องวินัยเรื่องความเป็นระเบียบผู้ปฏิบัติมันบ่มีหรอกข้าน้อย โอ้ยจักสิว่าจั่งใด ย่างจงกรมก็ถ่ายรูปไปนำย่างจงกรมก็เตะหินไปนำ <laughs> ผู้อยู่ทางหน้าถ่ายรูปผู้อยู่ทางหลังก็เตะหินใส่ผู้ทางหน้า เอ้า มันโนนจิกเป็นจั่งใดก็ซั่น เป็นระเบียบอยู่คือบ่มา ก็บ่มาแล้ว ฮ้ายหลาย <laughs> ก็เป็นระเบียบฮ้ายเอาแน่ โอ้ยเนาะ เฮามีความจริงใจ เขาบ่เห็นความใส่ใจกับเฮา อยากให้ญาติโยมมีระเบียบ มีวินัย เสียเวลามา 4 มื้อ 5 มื้อก็ให้มันตั้งใจจริงใจกับการประพฤติปฏิบัตินั่นตั่ว มีระบบ มีระเบียบ มีขั้นตอนของมัน ก่อนสิออกเดินจงกรมก็แนะนำนะ ขั้นพื้นฐาน กราบพระพร้อมกันตั้งแถวออกเดินจงกรมนะ ขากลับมาก็เข้าศาลา กราบพระพร้อมกันเลิกนะ บางโอกาสก็แนะนำวิธีการเดิน วางใจเจ้าของ ให้ตั้งจิตตั้งใจเอากระตุ้นอยู่เรื่อยน่ะนะ มันจั่งสิได้ประโยชน์น่ะนะ สิไปปล่อยเลอะเซอะเริ่มเสื่อมไป ก็ยังว่ามาปฏิบัติ บ่แม่นมาวิบัติ วิบัติก็คือมันผิดนั่นน่ะ ผิดเพี้ยนออกไปนั่นน่ะ บ่ฮู้จักการประพฤติปฏิบัติ ยังว่า โอ้ย ถ้าหม่องใดมันบ่ค่อยเคร่งครัด บ่ค่อยอันนี้ คนก็หลาย เพิ่นว่า <laughs> วัดโนนจิกเขาบ่ไปที่ฮ้ายเขา เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย จักสิว่าจั่งใด เขาบ่ว่าเฮาเจตนาดี ตั้งใจดี อยากบอกอยากสอน อยากให้มันออกมาดูดี นั่งเป็นระเบียบ ฟ้าวฟั่งระฆังนั่ง จำที่นั่งเจ้าของไว้ มานั่ง เขามานั่งทางหน้า คนมาก่อนก็ให้นั่ง นั่งแล้วให้จำไว้ หม่องนั่นหม่องนี่ นี่แหละการประพฤติปฏิบัติคือการปรับปรุงพัฒนากายใจของเจ้าของให้มันเป็นระเบียบ เอามาวัดคือกันนั่นแหละ ให้เบิ่งความสะอาดสะอาด ให้เบิ่งสะอาดส่ำเฮาสะอาดนี่ล่ะ บ่ต้องไปเปรียบไปเทียบกับผู้ใดดอกนะ ว่าพัฒนาความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน พัฒนาใจเจ้าของไปนำนะ พัฒนาใจเจ้าของไปนำ เฮ็ดให้ใจมันมีระเบียบเรียบร้อย มันเป็นมาแต่ใจเพิ่นเด้ ความเป็นระเบียบม่วนนี่ มันบ่ได้เป็นอยู่นำใกล้ๆนี่เด้ ตั้งใจเอา ดอกน้อยจักมันสิตายมื้อใด ลมเข้าบ่ออกมันก็ตายเท่านั้นเด้ เอาจั่งใด ให้เขามันถึงพระรัตนตรัยให้มันได้นะ มีที่เพิ่งให้มันได้นะ มันจั่งสิบ่ตกระกำลำบาก ถ้ามีพระรัตนตรัยเป็นที่เพิ่งแล้วบ่ตกระกำลำบากดอก อยู่กับเป็นคนนิ่งได้ สงบได้ ใจเย็นได้ ปล่อยวางได้ มันก็อยู่สงบอยู่สำบายเท่านั้นแหล้ว โลกอันนี้สิเอาอิหยังกับมัน พิจารณาเบิ่ง นี่สิไปโทษตั้งแต่คนเขามาเฮ็ดให้พุทธศาสนาเปื้อเปื้อนก็ไปโทษ แต่ว่าพุทธศาสนาเสื่อม พุทธศาสนาเสื่อม ห่วย บ่เสื่อมดอก พุทธศาสนา ถ้าตราบใดเกิดขึ้น โลกนี้ยังอุบัติขึ้น พร้อมไปด้วยห้วยหนองลำธาร สัตว์สาวาสิ่ง พระพุทธศาสนาก็คือธรรมะ ธรรมะก็คือพุทธศาสนา แต่มันเกิดมีของเหล่านี้เกิดขึ้น อุบัติขึ้นในโลกคือจักรวาล มันก็มีกฎของพระไตรลักษณ์มาบังคับอยู่ตลอด เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันก็มีเท่านี้ตั๊ว สัตว์สาวาสิ่งเกิดมาก็เป็นทุกข์ ทุกข์กับเกิด ทุกข์กับเจ็บ ทุกข์กับตายนี่แหละ มันก็มีส่ำนี้ตั๊ว จะเอาอีหยัง อ้าว เว้าสู่ฟังซื่อดอก เว้าสู่ฟัง เว้าพิจารณาเบิ่งซื่อดอก มันก็พอปานนี้ละ โลกอันนี้ ดูแลกันไป บ่จบบ่สิ้นดอก เห็นบ่ เรื่องกินคือกัน กินว่ามันอิ่มมื้อ บ่ข้ามก็หิวอีก แต่บ่ระงับไว้ มันสิเป็นจั่งใดล่ะ คนทุกข์กับหิวนี่ก็บ่อึดเด้ กินเพื่ออวดเพื่ออ้าง เพื่ออวดเพื่อโชว์กันก็ลำ โอ้ย กินบ่เบิ่งเจ้าของ แต่งเนื้อแต่งตัวคือกันแหละ แต่งเนื้อแต่งตัวนำภัยอันตรายเข้ามาหาเจ้าของก็มี บ่อึดบ่อยากคือกัน มันอยู่กับรู้จักพอประมาณ รู้จักพอดีนะ มันจั่งสิอยู่สบาย อยู่เป็นสุขนะ อ่ะ โอ้ย เสียงกับ